อ่ะคุณอาซ่าวันนี้เราอยู่ที่ เขาใหญ่
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรคุณอาซ่า
เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
ครับก็คือเป็นแปลงด้านข้างคุณอาซ่าเนี่ยนะครับ
อ่าใช่ค่ะคือ
ก็คือเริ่มจากหมุดนี้นะครับหมุดแดงๆนี้
คือเริ่ม อ่าเริ่มเริ่มจากหมุดนี้นะคะ
แล้วก็ยาวลงไปจนถึงท้ายรถนู่นนะครับ นะ อันนี้วิวด้านหลังคุณอาซ่าเป็นวิวเขาใหญ่ใช่ไหมครับ
วิวด้านหลังของซ่าเนี่ยก็จะเป็นเป็นวิวเทือกเขาใหญ่ยาว
อ่ายาวเลยนะ
อ่า
เราให้ดูมุมนี้เพื่อที่จะเห็นภาพว่า ด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
วิวเป็นยังไงบ้าง
เราก็จะเห็นวิวเขาใหญ่เหมือนกัน
นะ แต่ตัวที่ดินเนี่ยยังรกอยู่
ใช่
อาจจะเดินเข้าดูไม่ได้คุณอาซ่าเดินมาฝั่งนี้ครับ
อ่า อ่าได้ค่ะ แล้วก็ถ้าด้านหน้าแปลงเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
อ่ะอันนี้คือวิวหน้าแปลงนะเดี๋ยวแผนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อน
ค่ะ
นะครับ โอเคคุณอาซ่าตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เนื้อที่สองไร่สองงานสี่สิบเก้านะคะ ก็เริ่มจากอ่าอ่าเนื้อที่ที่ดินเริ่มจากจุดนี้นะคะก็จะเป็นเสาปูนนี้นะคะ
อ่ะหมุดนี้นะครับ เสาปูนนี้นะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ยาวลงไป
แล้วก็ยาวลงไปถึงนู้นนะคะหมุดแดงฝั่งตรงข้ามนะคะ
อ่าโอเคตรงท้ายรถ
เดี๋ยวจะพาจะพาเดินเดินเข้าไปดู
หน้ากว้างเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
อ่าหน้ากว้างของที่ดินนะคะ ประมาณ สี่สิบสี่ เมตรถึง สี่สิบห้า เมตรนะคะ
ครับ
ความลึกเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
หนึ่งร้อยเมตร
อ่าที่เป็นป่าป่าอยู่เนี่ยก็ก็จะมีต้นมะม่วงอยู่ในแปลงด้วย
อ่า
แต่ถ้าเรา clearing อ่ะจะสวยแบบข้างๆกันเลยนะคะ
อ่ะจะสวยแบบแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็
ใช่
เคลียร์ริ่งไปเรียบร้อยนะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้ clearing
มีเพื่อนบ้านนะครับนี่กำลังสร้างบ้านอยู่หนึ่งหลัง
อ่าใช่ค่ะ
นะ แล้วก็ถนนที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณสักหกเมตรนะครับแล้วก็ด้านบนนู่นห่างไปประมาณสัก
ค่ะ
ร้อยยี่สิบเมตรเป็นถนน
ร้อยยี่สิบเมตรค่ะ ก็จะเจอถนนคอนกรีต
คอนกรีตเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าจากตัวที่ดินที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะคะ หน้าแปลงเนี้ยออกไปจะเห็นถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองอ่ะแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเองค่ะ
อ่าหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็โซนนี้เขาเรียกว่าโซน
อ่าใช่
ศิลาทอง
ศิลาทองค่ะ
ซึ่งถ้า คุณผู้ชมยังไม่ทราบก็คือโซนนี้จะอยู่เยื้องๆกับไอตัว โรงเรียน
เขาใหญ่วิทยา
เขาใหญ่วิทยานะครับเขาใหญ่วิทยาคมนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับ Swan Lake ค่ะ เพราะว่า
อ่า
Swan Lake เขาจะอยู่ด้านหน้า
ห่างจาก
ไอ้ห่างจาก
ห่าง
Swan Lake ประมาณสามกิโลเท่านั้นเอง
สามกิโลทอสคานาเท่าไหร่ครับ
อ่าเพราะเขาว่าสี่กิโลค่ะ
สี่กิโลแล้วก็
ค่ะ
ก่อนถึงทอสคานามีหมู่บ้านหนองจอกซึ่งเป็นจุดรวมของตลาด
ใช่ก็จะเป็นตลาดใช่ค่ะ
มีเซเว่น
อ่ามีมีตลาดหนองจอก มีเซเว่น มีซีเจนะคะ เพราะว่าโซนเนี้ยเราก็จะไปตลาดอ่าหนองจอกกัน ซึ่งห่างก็แค่ประมาณสักสี่กิโลได้เท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ขับรถก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหมู่สุดท้ายของแปลง
อ่าได้ค่ะคือ
ด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าเนี่ยก็มีเสาไฟฟ้าแล้วนะคะ
อ่า ไฟฟ้าถึงแล้ว
ค่ะ
แต่ประปานี่คือต้องเจาะบาดาลใช่ไหมคุณเดซ่า
ใช่ต้องเจาะบาดาลค่ะ แต่แปลงเนี้ยเขาไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ แปลงเนี้ยซ่าต้องบอกแล้วแปลงเนี้ยเขาสวยมากเลยอ่ะเพราะว่าเหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหาอ่าบ้าน
ครับ
เป็นบ้านพักตากอากาศ หรืออาจจะเป็นอ่ารีสอร์ทเล็กๆนะคะ ก็ตรงเนี้ยทราบว่ามันเหมาะมากเลย หมุดก็คือสิ้นสุดตรงนี้นะคะ
อ่า ถึงหมุดนี้
ค่ะ แล้วก็ยาวลงไปเลยนะคะ
นะ อ่า ครับ
แล้วก็จะมองเห็นวิวเทือกเขาใหญ่หมดเลย
จริงๆ ถ้าเราเคลียร์ลิงก์ออกเนี่ยจะเห็นเป็นแปลงที่วิวสวยมากๆนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเรามองมุมนี้นะครับ มองไปมุมนี้ก็จะเห็น
เขาใหญ่นะคะ
เขาใหญ่อยู่นะครับ
แต่บังเอิญมันจะมีต้นอ่ากระถินแล้วก็มะม่วงบดบังเท่านั้นเอง ถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยถ้าไปเนี่ยสวยมาก
อ่า คุณเดซ่าขยับมามุมฝั่งนี้ดูด้านหน้าแปลงครับ ดูหน้าแปลง
ค่ะ เอ่อส่วนด้านหน้าแปลงก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ก็เอ่อเห็นวิวเขาเอ่อสลับซับซ้อน แล้วก็ฝั่งเนี้ยเขาก็เอ่อก็จะเป็นหนองตัวเล็กจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวที่ดินความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่คุณเดซ่า
ก็สูงมากเลยนะคะ สี่ร้อยหกสิบสี่ เมตรเลย
ครับ โอเค ก็เป็นแปลงที่
ค่ะ
น่าสนใจนะห่างถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองก็ประมาณสักหนึ่งกิโล
แค่หนึ่งกิโลเมตรค่ะ
เทศบาลโป่งตาลองเท่าไหร่ครับ
อ่า ประมาณสองกิโลค่ะ
เราวิ่งไปตรง
อ่าวัดมะกดก็ประมาณสามกิโล
วัดมะกุฏ สามกิโล
อ่าค่ะ
นะ ก็ถือว่าเป็นแปลงหนึ่งที่ทำเลดี อันนี้ลมโชยเลยนะครับ
ค่ะ ใช
ลมดี่มากนะ โอเค คุณอาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวซ่าจะสรุปให้ฟังนะคะว่าอ่าที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สองไร่ สองงาน สี่สิบเก้า ตารางวา เปิดขายอยู่ที่ไร่ละ หก ล้านบาท เขาตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่องนะคะ เข้าออกก็สะดวก แล้วก็ใครที่มองหาแปลงเล็กๆ อยากได้ธรรมชาติ ได้ความเย็นเขาใหญ่ก็แปลงนี้เลยนะคะ ก็ซ่าก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะซ่าขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ